และวันนี้ไอจะพาทุกคนไปรู้จักกับแสตมป์สร้างประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจดจำใน Stamp Detective ตอนนี้เลยค่ะ เริ่มจากแสตมป์ดวงแรกของโลกค่ะ Penny Black ออกใช้เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ค่ะ ที่ประเทศอังกฤษที่มีภาพของสมเด็จพระราชินีวิกตอเรียอยู่บนแสตมป์สีดำค่ะ แต่น่าเสียดายมากๆเลยนะคะ ที่แสตมป์ใช้งานได้เพียงไม่ถึงปีค่ะ เนื่องจากหมึกสีแดงเนี่ยค่ะ ที่ใช้ในการประทับตาบนแสตมป์สีดำเนี่ยมองเห็นได้ยากมาก และสามารถลบออกได้ง่ายมากเลยค่ะ จึงทำให้มีการนำแสตมป์เนี่ยกลับมาใช้ใหม่ง่าย เลยต้องมีการเปลี่ยนเป็นแสตมป์สีแดงแทนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เนี่ยค่ะ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของแสตมป์ที่ทำให้การส่งจดหมายเนี่ยง่ายขึ้นทั่วโลกเลยนะคะ ต่อมาเป็นแสตมป์ที่แพงที่สุดในโลก British Guiana One Cent Magenta ดวงนี้ค่ะ เคยสร้างความสั่นสะเทือนวงการสะสมด้วยราคาประมูลที่สูงถึงหลายล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะ เพราะเป็นหลักฐานสำคัญในช่วงอาณานิคมอังกฤษยุคปี หนึ่งพันแปดร้อย ที่พบเพียงชิ้นเดียวในปัจจุบันนี้ค่ะ และเป็นแสตมป์ของสหราชอาณาจักรเพียงดวงเดียว ที่ไม่ได้อยู่ในคอลเลกชันส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเจ้าจอร์จที่ ห้า ค่ะ และสุดท้ายแสตมป์ชุดแรกของจีนในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด ค่ะ ชุด Large Dragon หรือแสตมป์มังกรใหญ่ค่ะ มีการออกแบบด้วยภาพมังกรจีนโบราณ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความโชคดีค่ะ ความพิเศษคือก่อนหน้านี้ค่ะ จีนใช้ระบบไปรษณีย์ของต่างชาติ แต่พอมีแสตมป์ชุดนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของระบบไปรษณีย์ของจีนที่มีเป็นของตัวเองนั่นเองค่ะแสตมป์ทั้งสามดวงนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเล็กๆเท่านั้นนะคะ แต่เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่ามีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นจริง และทำให้เราเห็นว่าการสื่อสารเนี่ยถูกพัฒนามาไกลแค่ไหนนะคะ และเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้ แล้วอยากชมแสตมป์ที่หายากกันแบบใกล้ๆ สามารถมาชมกันได้ที่งานแสดงตราไปรษณียากรภาคพื้นเอเชีย สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Thailand สองพันยี่สิบห้า และมหกรรมงานแสดงเหรียญนานาชาติ Expo ครั้งที่ สาม ที ไอ เอ็น อี สองพันยี่สิบห้า โดยงานนี้จะจัดขึ้นที่ไปรษณีย์กลางบางรัก วันที่ แปดถึงสิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ภายในงานเนี่ยจะมีโซนจัดแสดงแสตมป์และเหรียญหายากจากทั่วเอเชียเลยค่ะ มีบูธแลกเปลี่ยนซื้อขาย รวมถึงกิจกรรมภายในงานอีกมากมาย ที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ วันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับ Stamp Detective ค่ะ บ๊ายบาย